ไม่ตกแล้วรู้ตัวงี้ไม่ตกแล้ว
อัน เรียกพี่ไก่ว่าไง
พ่อ
ลงผักพ่อตกน้ำนี่ พ่อเล่นน้ำหน่อยปะ โอ้
เอาโทรศัพท์มาก่อน
ฮะ
อ่าน้ำลึกน้ำลึกพี่ผมไปเล่นน้ำตื้น
เอาโทรศัพท์มาก่อน
อืม
ลงอ่าง
เพิ่งรู้นะว่ารู้จักกันมาแต่เด็ก เลี้ยงกันดูแลกันมา
ๆพี่ดูโจไม่ยกแล้วอ่ะ
ไหนอะยกไหม ไหนยกไหม แต่แต่แต่ต้องห้ามคนอื่นตามครับ จากที่ขับขี่เมื่อกี้นะครับเนี่ยชินโจคนนี้ครับ ยก ยกอยู่ยังยกอยู่พี่ยังยกอยู่ อ่ายกคันเร่งในการเข้าโค้ง โอ้นี่นี่น้องออโต้ครับ ขับเรือยืนครับ แต่ว่าจริงๆแล้วที่ออกกำลังกายดีที่สุดน่าจะเป็นเรือยืน ใช่ป่ะ เรือนั่งก็ได้อยู่แต่ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ออกมาเจอคลื่นก็เหนื่อยแล้วพี่ ไหนมาเจอคลื่น
โอ้ เออเฮ้ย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  ชินโจครับนี่ชินโจโอ้ย ชินโจครับ โอ้ยไม่ยกแล้วครับ เดี๋ยวพี่
มาหน่อยมาหน่อย
พี่น่าจะตามครับพี่ตามครับ เวลาพี่ตามนี่ผมเป็นเป็นห่วงชินโจมากเลยเพราะชินโจมันยังไม่แข็งไง
ไปนำหน้าไปครับ
โอ้โห โดนแน่ชินโจโดนแน่ อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเมตรได้ โดนแน่พี่โดนแน่ขยับมาเหลือ หกสิบห้าแล้ว ขยับมาเหลือห้าสิบแล้ว โดนแล้ว ดูนี่พี่คนนี้ตามชินโจอยู่ครับท่านผู้ชมครับ เหลือสี่สิบเมตรแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับชินโจอยู่ลำหน้า นี่ครับ ออโต้ครับดูออโต้ด้วยครับ ดูออโต้ด้วยครับ อ่าพี่เขาจอดช่วยออโต้ครับ โอเคครับ เนี่ยถ้ามันเข้าโค้งไม่ไม่ไม่ผ่อนคันเร่งนะพี่ พี่มันจะมีแรงไปขับมอเตอร์คอร์สต่อไหมเนี่ย อืมหมดหมดพี่หมดใช่ อืม โอ้ยเป็นไง อืม เจอพี่อันหน่อยไหมชินโจ รู้จักพี่อันไหมซอยสิบซอยสิบรู้จักไหม
แบบนี้
ฮะ
แต่พี่ขี่นานแล้วนะ
นานแล้วพี่ นี่ครับเรือดับครับนี่ออโต้ครับ นี่ครับต้องเกาะเรือมาอย่างนี้ครับเรือดับ เอาพี่ตายฝ่ายเทคนิคดูดิ พี่ตายครับนี่พี่ตายครับ สำหรับแก้วต่อไปพี่ตายจะยกให้พี่อ๋อยครับ ไว้อะไรพี่อ๋อยครับ
เป็นไรอ่ะ
นี่ครับการ
เปิดเรือได้เลย
เอาลงน้ำดิเออหมอนี่ เราจะเป็นรู้ไหมล่ะ
ไม่ได้เหรอ
อืม
ฮะ
อ่ะ
ไม่มีที่กล้องเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยเอ้ยไม่ใช่แบตหมดเปล่า
ไม่มีกิ๊กก๊อกนะฮะภาษาอะไรอ่ะสุดยอดมาก
มันดับเหรอ มันดับอะไรไง
นี่ครับ รุ่นเดียวกันกับชินโจครับ
มันล็อกเหรอเครื่อง หรือว่าแบตหมด
น้องออโต้ครับ สุดยอดมากออโต้ พ่อถามเรือเป็นไรลูกยังไม่รู้เลย
รู้เลยว่า
เออพี่ดูจอพี่ดูจอ
อ่าใครครับ
จอฮะ
ใครใครครับ ใครพี่ พี่ใคร
ใครถาม
เสียอันพ่อไอ้กลัวซะแล้ว พ่ออยากเล่นน้ำซะแล้ว
ไม่น่าเล่นเลย
หลังจากเรือมีปัญหาของออโต้ครับ แล้วก็เจอพี่ต่ายฝ่ายช่างครับ พี่อ๋อยน้องไม่อยู่แล้วครับ เพราะมันตามตามคันนู้นเหนื่อยจินโจตามแล้วใช่ไหมเนี่ย เออมันเฮ้ยขับงวดนี้ไม่เหนื่อยพี่ ไม่เหนื่อย อ้าวน้ำเข้าเรือครับ สาเหตุที่เครื่องดับน้ำเข้าเรือครับ พ่อน้องออโต้ว่าไว้อย่างนั้น เรือดับเพราะน้ำเข้า จริงไหมพี่ ชอดรูปหล่อ
ยิบเลย ล็อกแล้วเหรอเครื่องมันจะได้ลูกสูบไหม
น้ำเข้าไหม
ไม่เข้า
เข้าไหมพี่
ไม่มีนิดหน่อยเดี๋ยวมัน โอ้
อย่ามาห้าครับ
โอ้หัวแบตหลุด
อ้าว รู้ยังพ่อรู้ยังตัวนี้พ่อถามลูกเรือเป็นไรดับลูกก็บอกไม่รู้มันไม่มีอะไรไหมมันไม่มีก๊อกแก๊กเลย
ไม่มีเอาคีมมาทุบค้อนมาทุบเลย
เดี๋ยวครับโอเคครับเรียบร้อย อ่าชินโจครับ
เหลือขีดเดียวแล้วครับ
เรื่องอย่างเงี้ย ขี่เซ็ตอย่างนี้ยังพังเลยเจอแข่งไปอีกแล้ว
กลัวเป็นหลุดพี่ กลัวเป็นหลุดครับ หลุด
จำคอยจำมันนะ
โจครับ โอ้วิบากมาครับครับ เป็นไงครับ เข้าฝั่งครับ น้ำแข็ง รถของน้องเย็นจืดครับน้ำแข็งที่
มันก็แล้วแต่เราได้น้ำตรงนั้นน่ะ
นี่ฝ่ายรายงานสดครับรายงานสดอย่างเดียว
เลนน้ำตะแห้ง
สุดยอดมากพี่อัน
ร้อน
นี่เอทำให้เนี่ยล่าสุดเนี่ยเอมาจัดการเนี่ยฝาไว้น่ะ
เฮ้ยเหมือนเดิมไม่อยู่ ย้ำย้ำสุดนะ
นี่ทำยังไงต่อ
นี่ไง
อ๋อย้ำใหม่เลย
เป็นหัวเลย
เปิดหัวเลย
ถามทีหลังอย่าถามลูก
<laughs> ถ้าทำไม่เป็นไรมันต้องดูเองดิเนี่ย
ลูกจะรู้ไหม ลูกลูกสิบกว่าขวบพ่ออายุสี่สิบกว่ามาถามลูกเรือเป็นไรดับ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยนะ เดี๋ยวให้ลูกรู้เรื่องเลย
ที่กวนเขาไปช่องนี้กวนเขาไปหมดทุกคนแล้ว ยังไม่โดนยังไม่ได้โดนยิงปากเลยครับนี่ไงนะคดโดนยิงใกล้ๆเนี่ย เห็นเจอหน้าพี่ต่ายแล้ว
พี่พี่ขี่ได้นะเรือลำใหญ่
อยากไว้อะไรให้พี่อ๋อย
ไม่เอา
นี่เพื่อนพี่อ๋อยเลยพี่นี่คนนี้เลยเพื่อนพี่อ๋อย
แต่พี่ศูนย์วันนี้อยากจะลองขี่ลำใหญ่ได้ขี่เนี่ย
ใคร
พวกพี่ศูนย์กับพี่
โอ้พี่
มาแล้ว
แค่พี่
มาขี่กัน
ลูกชายขับมันก็เป็นบุญตาแล้วพี่
โอ้ยไม่ล็อกกันเอง
โอ้โห
ได้แล้วพี่แค่นั้นเดี๋ยวคนจะเปลี่ยนใหม่อยู่
แค่นี้นิดหน่อย
พี่ค่อยไปย้ำใหม่นะ
ครับ
ตายระวังมือ
นี่ออโต้หนูอย่าขับแรงมากลูก มันกระแทกสายหลุดหนูรู้ไหม
<laughs>
นี่ดีนะลูกบอกว่าไม่มีเสียงต๊อกแต๊กเลยเนี่ยลูกฉลาดมาก
ได้พี่เอาเอาใส่ความเลย อึ๊บอึ๊บ
เข้าไหมนะ
ไม่ได้ต้องเดี๋ยว
พ่อสรุปเลย
อ้า วขา
ครับ
ครับ
ขาด
เออ สายมีสายไหม
โอ้มันครีมเออนี่ครีมนี้มันหนีบ
ไม่ได้ไม่ไม่ขาดครับมันมันเอาขาดอีก
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ขาด
เอาตามไปเลยตามนี้เลย
ขาด เปลี่ยนไหม
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวมัน
พี่อย่าไปตัดออกที่เอานี่ไว้เยอะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
เดินใหม่เลย
ไฟใหม่
โอ้เด็กขับสนุกมากครับ เออชินโจไม่ได้ขับนานมาจับก็โอเคนะ นะพี่เก่งนะ
ขี่ดีครับพี่
ชินโจไม่ได้ขับนานเนี่ยมาขับ
แต่แต่จับ จับ feel ง่ายอ่ะ
ครับ
ขี่ได้เลย
ครับ นี่อยากอยากอะไรนะ เลี้ยวง่าย
เอียกนะ พี่เอกเป็นไร สาย โคแบตขาดนะหลุดหลุด สตาร์ทมัน
อ๋อ มันไม่หมดแรงเหรอพี่ อุ้ยชินโจครับตามตาม เออจริงๆมันไม่ได้ขับนานแล้วนะ อุ้ยลำนี้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหเขาเขาเขาโอ้โหพี่มันแรงมากเลยนะ
ขยับเสร็จ
โอ้ชินโจไล่พี่ชินโจไล่
ถามว่าวิ่งพอกันไหม อี เอ็กซ์ เดิมๆจะแรงเดิมๆมันวิ่ง
ไล่
ช้ากันแต่ แต่
ชินโจไล่
เดิมจะประมาณไหน
มีสี่ลำครับชินโจลำสุดท้ายครับ
อี เอ็กซ์ อาจจะวิ่ง
เดี๋ยวดูว่าจะไล่ทันไหม เออไม่เคยขับนะเพิ่งมาขับเป็นเดือนแล้ว
ดีกว่าจะอะไรดีอ่ะจะขาด ถ้ามีคลื่นลมนะ
ไม่ไม่ทันหรอกพี่
ไม่รีบเก่งนะบอกว่าถ้าอาโต้อยากขี่แต่อาต้องเอาเอาเรือแกไปขี่
ทันยาก โอ้ทันยากพี่ คันที่หนึ่งอยู่นี่คันที่สองลำที่สามโอ้ โอ้หมดแล้วหมดสภาพหมดคันเร่งแล้วพี่หมดแล้ว
ที่กลัวเพราะไม่มีอะไรกลัวกลัวเรือเรามันจะไป
หมดหมดพี่หมดหมดหมด ไม่ไม่เพิ่งสิบกว่านาทีครับ
ถึงว่ามันมันไม่มันไม่มีการกระแทกกระท้อนะ
เนี่ยผมถ่ายวีดีโอตั้งแต่ขับก่อน
ถ้าเป็นเรือของ
ได้ประมาณสิบห้านาทีพี่
ใช้เยอะใช้เยอะแล้วแรง
พี่อย่าเถียงดิเนี่ยมันบอกเวลาอยู่เนี่ยยังอีก
ลากกันเอง
ไก่
แต่ที่ตัวเล็กๆ
มีอะไรฝากถึงแมนยูไหม
เนี่ยเราฟองว่าไง
เฮ้ยเลยพี่ไล่แล้วพี่ พี่ชินโจกันท้ายไล่แล้วพี่คันที่หนึ่งครับ คันที่สอง คันที่สามคันที่สี่ชินโจพี่เฮ้ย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  ยกมีสิทธิ์ทันไม่ยกไม่ยกไม่ยก ไม่ยกไม่เอ้ยอุ้ยโอ้เขาหยุดก่อนเขาหยุดก่อนเขาเขาเขา โอ้ เหนื่อยพี่เหนื่อยโอ้ไล่ไล่ไล่กันแรก หยุดแล้วพี่หยุดแล้ว คลิปนี้เราท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับเพราะว่าหยุดแล้ว ชินโจไม่ไม่หมดพี่ ไม่หมดพี่โอ้ยตัวเล็กตามเลยพี่ตัวเล็กไล่ชินโจแล้วอ๋ออ๋อ พี่พี่น้องตัวเล็กน่ะอายุประมาณเท่าไหร่ขับดีมั้ยนะ
ตัวเล็ก
อ่า
อ่าสิบสองครับผม
เขาก็เท่าชินโจ เท่าเท่าโต้
ครับออโต้เกิดเท่าไหร่เลยห้าสอง อ๋ออันนี้ห้าสาม
อ๋อครับ
โอ้ยเขาเป็นนักแข่งอยู่แล้ว
อ๋อ
ตัวน้อยเนี่ยมันนักแข่งอยู่
มาแล้วมาอ๋อ
นี่นี่นักแข่งอยู่
อ๋อไล่ชินโจอยู่ เรือชินโจน่าจะแรงกว่า
แรงกว่านิดนึงฮะ
อ๋อ มีหน้าล่ะ
แรงกว่าตัดคลื่นดีกว่าเร็วดีกว่า
ครับ อ่า กี่ซีซีครับของชินโจครับ
พันกับห้าสิบซีซี
แล้วคันหลัง
ลำหลังเก้าเก้าร้อยซีซี
อ๋อคนละเรื่องเลยคนละ feel
ครับผม
โอเครู้แล้วว่าทำไมชินโจขับเร็ว พันห้านี่เอง
พันพันกับห้าสิบ
อ๋อพันห้าสิบไม่ใช่พันก็ห่างกันนิดเดียว
ต่างกันนิดเดียวฮะ
อ๋อผมนึกว่าพันห้าร้อย
อ๋อพันกับห้าสิบ
ห่างกันประมาณร้อยซีซี
ครับ
ร้อยซีซีนะเนี่ยนะ
ครับ
มาแล้วมาแล้วนี่ชินโจครับ เฮ้ยไม่ได้ขับนานมาขับกันได้นะเนี่ย
อันนี้
นายยังเก่งนะ โอ้ไม่ได้พี่ เป็นไงบ้างพี่ไก่
เก่าเลย
ลูกศิษย์พี่
เขาเข้าใจแล้วเนี่ย
ชินโจ อ่า
ตอนแรกไม่เข้าใจ
ไม่ปลดคันเร่งโอเค
พอดีมันหนัก
พี่เข้าใจไหม พี่จะลองไหม
ลองไหมนะ
ปั๊มปั๊ม
ลองไหม อยากลองไหมไม่เอา
เครื่องตัวเดียวกันปั๊ม
โอเคจ้ะขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ